เธออาจจะเหมือนไฟที่เผาทุกๆอย่างแต่ว่าข้างในมันไม่ใช่อย่างนั้นเป็นเพียงแค่ภาพลวงๆที่
แม่นั่งก่อนนะครับ
จ้ะ พ่อของลูก ปล่อยให้ผู้หญิงสองคนนั้นมาทำกับแม่ ทำกับลูก อย่างนี้ได้ยังไง
เล็กเองก็ เสียใจเหมือนกันค่ะ ที่ทุกเรื่องมันเป็นแบบนี้ เพื่อให้เรื่องทุกอย่างมันแย่ลงไปมากกว่านี้ ตอนนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือ เราต้องเข้มแข็ง แล้วก็ผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้ค่ะ เล็ก ไม่อยากเห็นคนในครอบครัวเราต้องเป็นอะไรไปอีกอะค่ะคุณแม่
คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจะแก้ไขทุกอย่าง ผมสัญญา
ต้องลงชิงตำแหน่ง CEO ถ้ารู้ได้ตำแหน่ง คืนมา อะไรๆมันก็จะง่ายขึ้น ถึงตอนนั้น โรงพยาบาลนี้ก็จะกลับมาเป็นของเราเหมือนเดิมลูก
ครับคุณแม่
เราจะพาไปให้แม่ค่ะ
แม่ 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 ลืมตามองหนูสิแม่แม่ แม่ แม่ ใครก็ได้ ใครก็ได้ช่วยแม่หนูที
แม่คะ หนูใกล้จะทำสำเร็จแล้ว อีกไม่นาน ทุกอย่างจะต้องเป็นของเรา เธอจำวันนี้ได้ด้วยเหรอ วันที่เธอ ทิ้งฉันไปอยู่กับพ่อ ปล่อยให้ฉันต้องเห็นแม่ตายไปต่อหน้าต่อตา โดยที่เธอกับพ่อไม่สนใจไม่รับรู้อะไรเลย
เทียนเคยบอกพี่ไปแล้วไงคะ ว่าถ้าเทียนรู้มันเกิดอะไรขึ้นกับพี่ เทียนไม่มีทางที่จะปล่อยพี่อยู่คนเดียว
ไม่จริงอ่ะ เธอมันลูกพ่อ ลูกที่พ่อไปอยู่ด้วย เธอไม่เคยเห็นความสำคัญของฉันกับแม่ ปล่อยให้พวกเราต้องลำบาก แล้วเป็นไง วันนี้ฉันก็ทำให้ได้เห็นแล้วว่า ถึงเธอจะเป็นหมอ แต่ฉันก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเธอ ตอนนี้ฉันเป็นถึงผู้บริหารของโรงพยาบาล ส่วนเธอเนี่ยมันก็แค่ลูกจ้าง ที่ฉันจะไล่ออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่ก็ได้
อะไรมันทำให้พี่กลายเป็นคนแบบนี้ไปได้อะ โรงพยาบาลนั้นมันไม่ใช่ของพี่ พี่คืนเขาไปเถอะ ถ้าแม่รู้ว่าพี่ทำแบบนี้ แม่ต้องไม่สบายใจแน่ๆ
ไม่จริงอะ ตอนนี้แม่จะได้นอนตายตาหลับสักที ถ้าฉันเอาทุกอย่างมาจากพวกมันได้ มีอะไรอีก
เทียนแค่อยากจะบอกว่า เทียนไม่เคยลืมเรื่องครอบครัวของเรา เทียนไม่เคยลืมวันที่แม่ตาย แล้วเทียนก็ไม่เคยลืมวันนี้ สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่วลัย เทียนขอให้สิ่งที่พี่ทำมันทำให้พี่มีความสุขจริงๆ เทียนหวังจริงๆว่าพี่จะมีความสุข
และตอนนี้นะครับทุกท่านก็ทำการกดโหวตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้ที่ได้เป็น CEO คนใหม่ของโรงพยาบาลบุญยกรก็คือ